เลี้ยงกันฮักเลี้ยงไว้
มันเป็นอย่างไรนะ
มาใส่
จานหาขี้ต้องมามัดนะให้จานนี่โอ้
จูมขึ้นมาใส่เนี่ย ไปตูม
อ่าลาวก็ได้
ได้ละ ได้ยัง
ใส่ <laughs> บักใหญ่บักใหญ่ โอ้ย จนเบิดมือแล้วเอาป่านี่ยังบ่เบิดอยู่นี่
เออใช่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 แยง
พี่ทางพี่ก็ยังปดอยู่
เชียบมือเลยเนี่ยปลาสแง่เชียบมือ
ปลายังน่ะปลากด ปลาขาวอีก
ขาวว่าขาว
นี่ อ๋อโห <laughs> มาเต็กป่านี่
มันมันหุ้มกลางวงเลย
เฮ็ดนี่
ยังเทป่ายังมีเทป่าเลย นี่เอาโอ้มันแต่ได้นี่
อืมมันมัน
เป็นอะไรจะค้อนตีเฮตีเฮ
บรรยากาศเอาปลาหุ้ม ใช่ว่าปลาข้อบ่นะ เออ
กำมุมปลาตัวเดียวนะใหญ่นะ
ปลาเทนะเอาปลาเทนะ
อันนั้นแห่ยังยันยังยันอยู่
โอ้
มาเบิ่งทางนี้ อ๋อยอบ่ขึ้นเออ
นี่ชาวโลเนาะ
สาวป่ายกลัว
กว่าเนาะ
สี่สิบปู <laughs> เอาขึ้นไปไปไว้เทิงแน่แล้วก็มี
ในพวง
ใส่
ตัวนี้แหละ
นี่
ตัวนี้แหละหัว
ไม่ได้ตุ่มเลย
ยังบ่ทันยิบที่เนี่ย ยิบแต่ก็เดียวนะ
ยังแล้วไปนี้เลย ได้ยิบแล้วเราไม้คัดแล้วเนาะ
เข้าในเป็นยังใส่ เข้าในเป็นยัง เข้ายังไง ยากเลยยังยังเอายากไหม
ลงลงนั้นรถ
เฮ็ดไทยหลายๆเทื่อเอาแล้วเฮ็ดตัวเดียว
<laughs> ปลาคอเข้าหูงมเอานี่ก็ได้ ขนาดป่าหุ้มบ่ทันได้เอาได้เนี่ย
อันนั้นอะไรบ่มัน
โอ้โหตัวนี้บอกขึ้นดีวะเนี่ย
มาแม่เศรษฐีปลานี่นะ
ยอดนี่ป่ามี
โอ้โหไปใส่ตัวนั้น
นี่ขอนไม้เลย
น้องนะเฮ้ย
อยู่บนนี้นะป่า
น้ำไหล
ย่าล่ะ
เอาดูเขาไล่คนก่อน
<laughs>
วงดำเบิ่งเด้อ
เฮ็ดอะไรนี่ลง
เอาตามแคมจริง
ตาย
เนี่ยปลาเข่งฮะปลาเข่ง
มาไม่ไม่
โอ้ขึ้นมาแล้วบัดนี้
ฮุบตาตีฮุบขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมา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 นี่
เอา
อืม
มึงป่าเลย
สั่งปลาขาวปลาคอบโอ้ย
เบิ่งรู้ตีนแยงทักแก้มเนาะ แก้มหาตีนแยงโอ้มันมัน
ปลาขาวปลาขาวปลาขาวมาแล้ว
สลามตื่น
ปลาคออีก
ป่ายีนกแห
ไปฮุบขึ้นไป เออเอาเอาได้ยังออกเอาดิ
ใช่ใช่โอ้
เอาบ่ได้ป่า
เออเอาคอด้วยก่อน
ยกขึ้นมึงดูด่างอ่ะยกขึ้นมึงดูอ่ะ
เอาเอา
เออ
เอาวิคอนี่มือไว้เอาฮุบขึ้นเลยนี่
ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อน
ปกกันปกกัน
บ่ โมเมนต์โมนาม
บ่เลยปลาสะแงง
เดี๋ยวนี่ปลาคอนี่
หมดพลัง
ปลาชะแงงมีปลาชะแงงได้เลย
มานี่
ป่าเป็นอะไร
ไม่ดูตีนแยงไม่ป่าเลย
มันขึ้นอีกแล้วนี่
โอ้
ต้ม
หาป่าหุ้มสามัคคีโอ้ย ป่าเต็มอยู่นี่เบิด
โอ้โหเห็นปลาชะแงง
คอ ปลาดุกมาปลดปลาก่อนมาเนี่ย
เออพกดีๆได้ลูกเอ้ย
นี่ปลาขาวนี่บักง่ายบักง่ายเลยเนี่ย
ปลาขาวสดๆล่ะ
ปลาข้าวปลาข้าว
ของแท้ของแท้
ปลาเป้าอันนี้
ใช่อืมปลากระเป้า
นี่นี่นะมันเข้าไปเหยียบไปเหยียบมาอยู่มันนั่น
กำลังสร้างแฮ
นี่เป็นปลาก้าเนาะปลาก้าเนาะปลาก้าสัตว์ดีได้เกรดดีได้เนี่ย
ปลากระไหลปิงกระไหล
อยู่ตามห้างบ่มีนั่นนี่ปลาก้านี่ มัวละมัว
เต็มเลยพวกเสือ
เว้าหยังก็สิขอนี่เด้อ เจ้าเว้า
โอ้น้ำไหลบ่
ขึ้นมาก่อน
บ่ได้มือนะ
กดมา
มื่นบ่ได้ ทันแล้ว อะไรตัวเดียวละตัวเดียวป่ะ นั่นแหละฮักคอละมือเลย
ปลากระไทยใหญ่บ่มีเนาะ
ป่าจังเลยเง่งฉลาดเลยโคตรป่าจังเลย
นี่
ขาว ตีเง่งฉลาดเลยเนี่ยวะ
ยกขึ้นมาดูด่าง <laughs> เต็มแล้วยกจนขึ้นเลยเนาะ
ปวดตุ๊บตุ๊บเนาะเอาก่อน
นี่นะคำนี้ตรงไหนบ่ทัน
ขึ้นไปแน่แล้วก็มีโอ้ ปลาคอปลาข้าว
เมื่อไหร่เนี่ยไม่ยังลงมา นัดนัดนัด
ของเสียง
ป่า
ไปแล้ว
บอกบอกลาวได้ดอนนุ่ม ไปเวียงไปกินนั้น กินปลาผมน้ำเดียวอ่ะ ไปก้อน
มาใส่
หาขี้ต้องมามัดนะให้จานโอ้
จูมมาใส่เนี่ย ไปจูม
เราก็ได้
ได้ยัง
ใส่ <laughs> บักใหญ่บักใหญ่ โอ้ย จนเบิดมือแล้วเอาป่านี่ยังบ่เบิดอยู่นี่
ใส่แยง
พี่ทางพี่ก็ยังปดอยู่
เชียบมือเลยปลาสแง่เชียบมือ
ปลายังน่ะปลากด ปลาขาวอีก
ขาวปลาขาว
อือโห <laughs> มาเต็กป่านี่ เฮ็ดนี่
ยังเยอะป่ายังมีเยอะป่าเลย
โอ้มันตะได้นี่
มันมัน
เป็นอะไรจะค้อนตีเฮ
บรรยากาศเอาปลาหุ้ม ใช่ว่าปลาข้อบ่นะ เออ
ดอนเอาตัวตัวเอาไปไปพูดรอดตีแยง
เออไหลไหล
มาไหลมา
ให้เอาโคตรอันนั้นเด้อ
ไหลมา
เอาโคตรเอาโคตรตีนแหแยงกูเจ้าตีนเจ้าซักเขา มันโลดแยงเลย
ไล่สดแม่ไล่สดแม่
กำมุมป่าตัวเดียวนั่นใหญ่นะ
เอาไปเอวนะ
อันนั้นแห่ยังยันยังยันอยู่ มาเบื้องทางนี้ อ๋อยอมาขึ้น
นี่ชาวโลเนาะ
สาวป่ายกลัว
กว่าเนาะ
สี่สิบปุ๊ เอาขึ้นไปไปไว้เทิงแน่แล้วก็มี
เด็กพวง
ตัวนี้แหละ
มาหาสิจับนี่ นี่นะทาย
ใหญ่นะดอกปลาขาวนะก็ได้โอ้ย
เพิ่นไลฟ์สดบ่เดี๋ยวนี้ ไลฟ์สดบ่ ไลฟ์สดเอาหน้าคนเด้อ
นั่งอยู่ถุงผ้าเพื่อนนี้ก็มีหรออย่าง
อย่างบ่เขามีแต่เออมีแต่อย่าง มาบิว
คือปั้นทุนเหรอวะโอ้
ปด
มากินข้าวเช้าเมาอยู่ ยังมาพี่
กินแซ่บๆอยู่ป่า
ขึ้นมาแล้วบ่เขาจะขึ้นแล้วบ่
เอามาจ้ามเนาะ
อืม
ไปลูกไป
ไว้นี่แหละ โอ้ย
นี่ หาให้เรียบร้อยเลยเด้อ
ย่า